สวัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาไลฟ์คลิปนะครับในช่วงเย็นๆนะครับของวันที่ 26 นะครับ เดือน 8 2567 นะครับ ก็มีสินค้าเข้าใหม่เพิ่มหลายรายการนะครับไปดูที่ตัวแรกกันก่อนนะครับผมเป็น Power Royal นะครับ ตัวนี้ Royal L 2004นะครับ สายช่างนะครับตัวนี้ ก็ จะว่าไงครับ ก็คือ ลูกค้านะครับเขาทำร่วงนะครับ ตรงๆเลยก็คือลูกค้าทำร่วงนะครับ หัวจับหักนะครับ volume ตัวนี้นะครับก็เสีย ฟรีนะครับหมุนไม่ได้เลยนะครับผมแต่ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ สายช่างนะครับผมตัวนี้ 4,500นะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ L 2004นะครับผมงานช่างนะครับ แล้วก็ Power Hot Lock นะครับผม ตัวนี้ถ้าไหนเอาไปขับ 18 นิ้วก็ได้ค่าละ 2 นะครับผม L 2004นะครับ แล้วก็ Power Hot Lock นะครับ AV 2238นะครับ 15 นิ้วค่าละ 2 นะครับ 3,000 บาทพอนะครับผม 3,000 บาทพอนะครับ จัดส่งก็ 3,300 ได้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็น power ประกอบนะครับ ก็ ใหญ่ๆ บึกบึนแรงๆ 18 นิ้วข้างละ 2 อิ่มๆนะครับ คลิปนี้นะครับผม 5,500 ไปครับ คลิปนี้ไป 5,500 พอนะครับผม 18 นิ้วข้างละ 2 อิ่มๆนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของ เข้ามาอีก 4 แท่นนะครับ เป็น N-Tech นะครับ 3,600 IMS นะครับ สภาพก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ตัวหนังสืออะไรต่างๆก็ อาจจะไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่นะครับ สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ ร่องรอยการใช้งานนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 5 แท่นนะครับ ตัวนี้จะสวยหน่อยนะครับ แท่นนี้ก็ได้อยู่ 5,900 นะครับ ตัวนี้ 5,900 รวมส่ง ส่วนพวกนี้นะครับ ก็ญาตขายนะครับ 5,500 รวมส่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของบอสเทคนะครับ 3,600 IMS นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ 16,900 นะครับผม power ประกอบนะครับ ประกอบ ไส้ในก็ แน่นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม 4,500 พอนะครับผม 4,500 นะครับจัดส่งก็ 4,000 ประมาณ 4,800 4,900 ได้นะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ซาวมิลานนะครับผมตัวนี้ ลูกไมค์อยู่ในกล่องนะครับ สวยๆเลยนะครับแต่ว่า บางลูกหนึ่งนะครับอีกลูกหนึ่งปกตินะครับ 1,200 ไปครับรวมส่งสวยๆประมาณนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม พร้อมกล่องลูกก็สวยๆนะครับ ก็สวยเลยนะครับผมท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวผม ลูกไม้ไม่มีตำหนินะครับไม่ลอกนะครับผม ตัวต่อไปนะครับ Power Royal L 1800นะครับคลิปนี้นะครับผม 6,200 พอนะครับผม18 นิ้วข้างละ2นะครับ1 ถึง 2ได้นะครับ แล้วก็ Power Royal L 2004นะครับ2แท่นนี้ คลิปนี้นะครับ 7,900 พอนะครับผม 7,900 พอสภาพก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ มาเพิ่มใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็น Mix Bot Tech นะครับ16 ช่องนะครับขออนุญาตยังไม่เปิดราคานะครับเพราะว่า สำหรับFC ที่ชอบนะครับ ใหญ่ๆบึกบึนสภาพสวยๆประมาณนี้นะครับเป็นไลท์4ไลท์4 2นะครับ ไลท์4ยกกำลัง2ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นอะแดปเตอร์มันนะครับผมอะแดปเตอร์มันก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับก็ ทักมาสอบถามราคาได้นะครับเพราะว่า ผมไม่กล้าที่จะเปิดราคาไปนะครับเพราะว่า ตัวนี้มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ มือหนึ่งก็หลายหมื่นครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น power นะครับ เซอร์วินนะครับวีก้านะครับ12 นิ้ว15 นิ้วได้นะครับ 5,500 นะครับคลิปนี้ ต่อไปเป็น power นะครับในส่วนของ Microtech นะครับ MT 4008 นะครับผม สภาพก็สวยๆประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ 10,500 บาทนะครับผม ดอกลำโพงนะครับ15 นิ้วก็ยังอยู่นะครับ K คาเนะนะครับ คาเนะ K22 15 นิ้วนะครับ สภาพนี้เลยนะครับผม สวยๆนะครับเหมือนใหม่นะครับผมสวยๆมันใหม่เลยนะครับ15 นิ้วนะครับก็ที่900 วัตต์นะครับ ดอกละ900 บาทนะครับผม ยังไม่รวมจัดส่งนะครับ ก็ไปในส่วนของดอกตัวนี้เป็นดอกซีคอนนะครับ Design by USA นะครับ ที่ 3,000 วัตต์นะครับหมวกขาดหนึ่งหมวกนะครับ แล้วก็เป็น แม่เหล็ก2ก้อนนะครับ แม่เหล็ก2ก้อนนะครับ เป็นดอกเหมือนดอกนอกนะครับ ตัวนี้หมวกหลุดประมาณนี้นะครับ คู่นี้ได้ 2,000 นะครับผม ก็ดอกคาเน่ K22 นะครับ มีดอกเดียวนะครับผม หมวกก็ประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้นะครับ800 บาทพอนะครับผมยังไม่รวมจัดส่งนะครับ แล้วก็ 15 นิ้วนะครับ คู่นี้1504นะครับผม1ดอก แล้วก็ดอกนี้ไม่แน่ใจนะครับ คู่นี้เอาไปนะครับ600 บาทพอนะครับผม600 บาทนะครับ หรือจะเอาคู่นี้ก็ได้นะครับผม ก็เท่ากันนะครับ คู่ละ600 บาท แยกเป็นดอกก็ได้นะครับ ดอกละ300นะครับผม ตัวนี้เป็น rack ABS นะครับผม rack ABS ตัวนี้ ขนาด 10U นะครับผม สภาพสวยๆตามนี้เลยนะครับ ฝาครบนะครับ 10U นะครับลึกเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวขออนุญาตวัดสักแป๊บนะครับ ตัวนี้ ขนาด 10U ลึกที่นะครับผม ลึกที่ ประมาณ 17 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นกาวนะครับผมเขาติดกาวก็ แล้วก็เอาโฟมนะครับ ติดไว้กันพวก power นะครับ กระแทกอะไรประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ขออนุญาตขายนะครับ 2,000 บาทก็พอนะครับ ราคาเข้าพรรษานะครับ ราคาก็จะถูกหน่อยช่วงนี้ แล้วก็เป็น rack compact นะครับ ขนาด 8U นะครับผม 8U ลึกที่ ตัวนี้ก็ 17 นะครับ ตัวนี้ 2,200 นะครับผม 2,200 นะครับ rack compact ไปในส่วนของ mix ดี โทษทีครับ เป็นในส่วนของคอร์สดิจิตอลนะครับ A1 นะครับ ใช้งานปกตินะครับผม ตัวนี้ ได้ 4,900 นะครับ ตัวนี้เป็น ปลั๊กไฟนะครับ Maximum Sound นะครับ คลิปนี้นะครับ 800 บาทพอนะครับผม มีโวลต์แสดงมีฟิวส์นะครับ ปลั๊กเสียบอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอร์ส DHK นะครับผม 3 ทางตัวนี้สภาพสวย คลิปนี้ก็ 850 ไปครับ ก็ในส่วนของปีนะครับคาราโอเกะ ซูกินะครับ โมเดล 8000 นะครับ เสียบไมค์นะครับ ปรับทุ้มกลางแหลมนะครับผม volume control นะครับ 900 บาทพอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกนะครับ ตัวนี้เป็น ยี่ห้ออะไรเนี่ย อ๋อ GTSV Soma อะไรประมาณนี้นะครับผม ไม่แน่ใจว่ามันMicroverb อะไรประมาณนี้นะครับผม เอฟเฟกนะครับ เป็นเอฟเฟกนอกนะครับ คลิปนี้ 900 บาทพอนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับผม มันเป็นปลั๊กไฟแต่ว่า เมื่อเราใช้งานที่ช่องหนึ่งนะครับ เราต้องเปิดถึงจะใช้งานได้นะครับ เสียบปลั๊กด้านหลัง แล้วก็เปิดนี่ถึงใช้งานได้นะครับ ถ้าใช้ช่อง2ก็คือเปิดสวิตช์ด้านหน้านะครับ แล้วก็เสียบช่อง2อะไรประมาณนี้ สวยนะครับ เวลาเปิดขึ้นมาไฟจะสวยเลย800 บาทนะครับผม แล้วก็ในส่วนของคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์ อะไรเนี่ย เอลต้าอะไรประมาณนี้นะครับผม ผมก็ไม่ค่อยเห็นผ่านตามาเท่าไหร่นะครับ ก็ 800 บาทพอนะครับผม คลิปนี้ แล้วก็ในส่วนของ ปลั๊กไฟนะครับ ตัวนี้มีด้านหน้าอย่างเดียวนะครับเซฟโทนิก อยู่หลายคลิปแล้วนะครับ 400 บาทพอนะครับผม แล้วก็ EQ นะครับ CLE ประมาณนี้นะครับ EQ ชั้นเดียวนะครับ มี Volume Control นะครับ 650 ไปครับ คอมเพรสเซอร์ Pro Eurotech นะครับ 800 บาทนะครับ cross 3ทางนะครับ Super X 1,200 ไปครับ ปี cross นะครับ 4 ทางเก่งซาวนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอ แค่ 2,500 นะครับผม แล้วก็ cross โทษทีครับ เป็นคอมเพรสเซอร์ DBX นะครับ 800 บาทนะครับผม คลิปนี้ลดไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไมค์นะครับ D Acoustic นะครับผม D Acoustic พร้อมกล่องสวยๆประมาณนี้นะครับ ใช้งานปกตินะครับผม รูปไมค์ก็สวยๆเลยนะครับผมยังใหม่นะครับ ร่องรอย การลอกอะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับ ขออนุญาตไม่ยกให้ดูนะครับ เพราะว่าเวลามีน้อยนะครับผม2,700ไปครับ แล้วก็ในส่วนของหลอดนะครับ เป็นหลอดกลมนะครับ ไฟเต็นท์นะครับผมสภาพนี้เลยนะครับ จะเอาพร้อมหัวก็ได้นะครับผมหัวมีหัวใหม่ๆนะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ มือหนึ่งนะครับผมของใหม่ก็อยู่หลอดประมาณ200นะครับผมมือสองก็ ขออนุญาตขายหลอดละ80 บาทก็พอนะครับผม มีกล่องสี ขาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ่ายไปด้วยนะครับ ก็เปิดไปด้วยก็ ดูไม่ชัดยังไงก็ต้อง กราบขออภัยด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับก็ โคมแล้วก็จะใหญ่หน่อยครับ ตัวนี้จะใหญ่กว่านะครับผมใหญ่กว่านะครับ ตัวนี้หลอดละ100นะครับผม หลอดละ100ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับกับลาพี่น้องทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ